พลโทคงชีพตันตราวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงคมนาคมให้ร่วมกันศึกษาพิจารณากำหนดอัตราความเร็วของยานพาหนะแต่ละชนิดให้เหมาะสมนะคะบนทางหลวงพิเศษหรือทางหลวงชนบทให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของยานพาหนะและสภาพถนนที่เปลี่ยนไปโดยยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของการจราจรในภาพรวมค่ะขณะเดียวกันให้ร่วมกันพิจารณาทบทวนปรับปรุงข้อกำหนดหรือกฎกระทรวงที่ออกตามความในพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และพระราชบัญญัติทางหลวง พ.ศ. 2535 ที่ใช้มานานกว่า 20 ปีให้ทันสมัยไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนโดยอาจนำเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดและป้ายเครื่องหมายจราจรอิเล็กทรอนิกส์มาใช้กำหนดอัตราความเร็วตามสภาพความหนาแน่นของการจราจรในแต่ละช่วงเวลานะคะเพื่อลดอุบัติเหตุและอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนรวมถึงสนับสนุนการทำงานที่โปร่งใสของเจ้าหน้าที่ตำรวจในภาพรวมด้วยค่ะ